กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่อง OK FINZ นะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ทุ่งนานะครับมาดู การเลี้ยงวัวแบบไร่ทุ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาชมครับวัวคอกนี้มีสิบตัวสำหรับวัวฝูงนี้ครับก็เป็นวัวที่เลี้ยงแบบบ้านๆแต่ว่ามีการพัฒนา นะครับพัฒนาไปสู่วัวเนื้อนะครับจากวัว วัวไทยใหญ่นะครับนี่แม่พันธุ์ แม่พันธุ์จะเป็นไทยใหญ่อย่างเช่นตัวขาวเนี่ยก็เป็นไทยใหญ่ ส่วนตัวนี้นะครับสีกระต่ายหม้อนี่เป็นลูกกระทบ หูนะครับ เป็นลูกกระทบวัวหูออกหูนิดนึงส่วนตัวเหลืองนู้นเป็นลูกผสมชาโรเล่นะครับ ก็มีการพัฒนามาสู่สาย ยุโรปนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับอันนี้เป็นวัวแองกัสนะครับ ลูกผสมเลือดห้าสิบ ตอนนี้ก็ท้องใกล้คลอดแล้วครับผสมตอนอายุสิบสองเดือนหรือหนึ่งปีพอดีครับตอนนี้ก็ปีกว่าๆปี ประมาณยี่สิบเดือนเนี่ยจะคลอดแล้วครับนี่ มีความสมบูรณ์พันธุ์สูงมากครับ ปีเดียวผสมเลยถามเจ้าของเขาเมื่อกี้นะครับ ผสมตอนอายุสิบสองเดือน ตอนนี้ก็รู้สึกว่านมลงแล้วครับใกล้คลอดแล้วประมาณสิ้นเดือนนี้ก็คลอดแล้วครับ มีการปรับปรุงสายพันธุ์นะครับจากสาย พื้นบ้านจากไทยใหญ่ก็มาใส่สายยุโรปนะครับตัวแดงที่อยู่มุมคันนานะครับเป็นแม่แม่เขานะครับ แม่แม่ตัวแองกัสนะครับส่วนตัวนี้เป็นชาโรเล่นะครับเลือดห้าสิบเป็นลูกนอกนะครับลูกเทอเรียนนะครับตัวนี้นะครับ แม่เขาตัว ลูกกระทบเมื่อกี้นะครับเป็นแม่นะครับพัฒนาสายพันธุ์มาเป็นชาโรเล่เลือดห้าสิบแต่เป็นลูกนอกครับลูกเทอเรียน นะครับ อันนี้เป็นการพัฒนาใส่ บามันนะครับบามันแดงก็ลูกออกมาก็เนื้อหนังดีนะครับ ท้องยังครับตัวนี้
ได้ปีเดียว
อ๋อวัวปีเดียวครับนี่อ้วน
น้อยอยู่ ก็เนี่ยหนังดีๆตัวนี้
อ้วนจ้ำม่ำเนื้อหนังดีครับแดงติดบดด้วยนะครับ
อ้วนดีแท้ ตัวนี้เนี่ยหนังดีก็มือ
วัวอายุปีเดียวครับหนังหนาตึ๊บเลยครับ อันนี้ก็เป็นลูกผสมนะครับ ลูกผสมก็จะออกมีฮินดูด้วยนิดหน่อยนะครับ อันตัวนี้ทับจริงครับ ทับพ่อพันธุ์ลูกผสมฮินดู นะครับตอนนี้หน้าแล้งก็มีหญ้าพอได้เล็ม นะครับตอนเย็นเอาเข้าคอกก็มีการเสริมอาหาร ข้นบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าวัวแต่ละตัวก็อยู่ในสภาพที่ อ้วนนะครับโดยเฉพาะวัวที่เป็นลูกยังยังไม่ให้นมยังไม่มีลูก ดูดนมนี่ก็จะอ้วนทุกตัวเลยวัวสาวนะครับวัวสาวก็จะอ้วนทุกตัวเลยครับส่วนหนึ่งก็ตั้งท้องแล้วนะครับก็ถือว่าคอกนี้นะครับเป็นการเลี้ยงวัวแบบ แบบบ้านๆ แต่ก็มีการปลูกหญ้านะครับมีแปลงหญ้าหญ้าขน มีการเสริมอาหารข้นมีฟางให้กินตอนเย็น นะครับ แล้วก็ปรับปรุงมีการมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ก็จะปรับปรุง โดยเฉพาะวัวลูกกระทบก็จะมาใส่สายยุโรปนะครับ ก็จะทำให้วัวแต่ละตัวนะอ้วนท้วนแข็งแรง สมบูรณ์นะครับ ตัวใหญ่หนานะครับ ตัวหนาเนื้อเยอะนะครับ ถือว่าเป็นการพัฒนาสายพันธุ์หรือพันธุกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ก็มีลูกออกมาก็ขายนะครับก็ไม่พอขายแล้วครับนี่ ตอนนี้มีแต่ตัวเมียเลยนะครับ ทั้งสิบ สิบตัว เป็นแม่วัวห้าตัวนะครับ เป็นวัวสาวเตรียมผสมอีก สองตัว ท้องสามตัวเนี่ยตัวนี้ก็เป็นวัวสาวครับ ลูกกระทบครับ แต่สีแดงจัดดีมาก แล้วก็มีติดโบ๊ทที่หูที่ขานะครับ ที่ข้อเท้านะครับ ดูบรรยากาศ ในมุมสูงสำหรับฝูงวัวฝูงนี้สิบตัว เคยมาถามซื้อนะครับ โดยเฉพาะแองกัส ปรากฏว่าเจ้าของก็ไม่ขายครับ ก็เลยตอนนี้ก็ท้องแล้วนะครับ อยากดูลูกมัน สำหรับคลิปนี้ก็ เรามาชมบรรยากาศการเลี้ยงวัวแบบปล่อยไล่ทุ่งที่ทุ่งนานะครับ ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ การ กินหญ้าก็แทะเล็มไปตามธรรมชาตินะครับ การเลี้ยงวัวก็มีการพัฒนาสายพันธุ์มีการปลูกหญ้าไว้ตัดให้กิน แล้วก็มีการเสริมอาหารข้นเล็กน้อยในช่วงเย็นก็จะเห็นว่าวัวแต่ละตัวก็ค่อนข้าง อ้วนยกเว้นที่เป็นแม่ให้นม อาจจะผอมบ้างเล็กน้อยนะครับ แสดงว่าเกษตรกรยุคนี้ก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาวัวไปสู่วัวเนื้อ นะครับ มีคนมาถามซื้อนะครับ แต่ยังไม่สามารถขายได้นะครับ พวกที่เป็น ตัวเมียก็เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ประจำฟาร์ม เพราะว่าต้องการที่จะขยายฟาร์ม นะครับชาโลเล่ตัวนี้ก็สายเลือดดีนะครับ สายเลือดนอกนะครับ เทอเรียนนะครับ ก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปในการพัฒนาต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน OK FINZ นะครับ จะได้นำความรู้บรรยากาศการเลี้ยงวัวมานำเสนอให้ท่านผู้ชม หรือเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ